สวัสดีครับมาพบกับรุ่งครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับวันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดินแปลงคลองสิบห้านะครับองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับที่ดินแปลงนี้ใกล้ๆคลองสิบหกนะครับแล้วก็ระหว่างคลองสิบห้ากับคลองสิบหกนะครับตำบลองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงสามสิบแปดกิโลนะครับแล้วก็ ท่านมาเดินทางสะดวกมากนะครับเดินทางได้เข้าออกได้สองเส้นทางครับวิ่งรังสิตนครนายกนะครับมายูเทิร์นตรงหลักกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดแล้วก็ย้อนกลับมาหลักกิโลเมตรที่สามสิบแปดก็ข้ามสะพานมานะครับข้ามสะพานตรงร้านกาแฟชื่อดังชื่อร้านกาแฟมองเธอนะครับข้ามมาสองกิโลก็จะถึงที่ดินแปลงด้านหลังนี้เลยนะครับนี่ครับ รุ่งครับมีสองแปลงนะครับเปิดขายในราคาและเงื่อนไขพิเศษนะครับสองแปลงเท่านั้นสองแปลงสุดท้ายนะครับนะครับแปลงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับมีเนื้อที่ห้าร้อยสี่สิบตารางวาแล้วก็หมายเลขสิบสองนะครับสามร้อยห้าสิบห้าตารางวาราคาพิเศษมาก เจ็ดพัน บาทต่อตารางวานะครับเพียง เจ็ดพัน บาทต่อตารางวาเท่านั้นแล้วก็ รุ่งครับขายเงื่อนไขพิเศษอีก มีวางดาวสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขาดเหลือคุยกันนะครับเงินดาวขาดเหลือคุยกันทำสัญญากับทางเราแล้วเข้าเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้อย่างนี้ได้ทันทีเลยนะครับนะครับแล้วก็ผ่อนกับทางเราได้หกสิบเดือนหกสิบงวดนะครับทักมาคุยมาเจรจากันนะครับเงื่อนไขราคาต่อรองคุยกันได้นะครับยินดีพิจารณาทุกเงื่อนไขสดโฉนดครุฑแดงแจกพร้อมโอนนะครับรถสะใจนะครับแล้วก็ชิดติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ เส้นนี้ ไปทางนี้ไปลำลูกกานะครับสิบสามกิโลก็จะถึงเส้นลำลูกกากิโลเมตรที่ คลองสิบห้านะครับลำลูกกาคลองสิบห้านะครับนี่ แล้วก็ทางนี้นะครับรังสิตนครนายกมาเพียงสองกิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แปลงที่ท่านเห็นด้านหลังนี้นะครับทิศดีครับแปลงนี้หันหน้าทิศเหนือนะครับหน้ากว้างติดถนนลาดยางเนี่ยแปลงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับแบ่งโฉนดเป็นสองแปลงแล้วนะครับแปลงหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ย หน้ากว้างสามสิบสองเมตรลึกหกสิบเก้านะครับแปลงหมายเลขสิบสองนะครับหน้ากว้างยี่สิบสามลึกหกสิบเก้านะครับสดโฉนดครุฑแดงแจกพร้อมโอนอย่างที่บอกนะครับห้าร้อยสี่สิบตารางวาแปลงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สิบสองเนี่ยสามร้อยห้าสิบห้าตารางวานะครับเดี๋ยว รุ่งครับพาชมที่ดินจริงกันนะครับเชิญครับ